ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่สุริยันโคราชศิษย์หลวงพ่อผล อดีตเจ้าวาดวัดใหม่อัมพร ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัด นครราชสีมานำอัฐิ หลวงปู่ผลส่งให้ญาติประเทศกัมพูชา เพื่อนำไปบรรจุเจดีย์ธาตุที่จุดผ่านด่านถาวรช่องสะงำ ชายแดนไทยกัมพูชาต้องอนุโมทนาบุญกับคุณพี่สุริยันโคราชด้วยนะครับ
សុគតនៅថៃវិញ តពេលដាច់ហើយក៏គ្មានណាមានបានទេតនេទៅ
สวัสดีครับช่วงนี้ อยู่ที่ช่องสงามนะครับ มาส่ง อัฐิหลวงปู่ที่ ชายแดนนะครับ ญาติญาติหลวงปู่ได้มารับอัฐิหลวงปู่แล้วก็รูปภาพหลวงปู่
ស្រុកខ្មែរយើង
ហើយព្រះនេះពេលយើងធ្វើ
ជើញមកអ៊ំលោកនេះនិមន្តលោកអ៊ំជើញឡើងឡានទៅស្រុកខ្មែរ
អង្គមទៅសិតរបស់លោកហ្នឹង
តាមផ្លូវឲ្យបានសុខសប្បាយ
អបានយកយកមកអង្គទុកទៅលោកនេះណា លោកសក្តិមិនធម្មតាណាមិនតង់ទេ
ដាក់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 
ដាក់ដាក់ទៀតក្នុង ទូមានមួយហើយទៀតនៅក្នុងអេអេអានលេខខាតเหมือนกันใช่ไหม
ธาตุเหมือนกันครับธาตุเหมือนกันธาตุหมดเลย
ទៅតាមផ្លូវឲ្យកូនចៅបានសុខសប្បាយអ៊ំ
ครับธาตุหมดเลยธาตุหมดเลย
ឲ្យបានសុខតាមផ្លូវ
ដាក់គាត់ទៅក្នុងទៅពីទៅ
អីដាក់ដាក់
សុខសុខយក
ដាក់លោកអត់ចាំកដា
ครับตอนนี้อยู่ ด่านกัมพูชานะครับ ช่องสงามครับมาส่งอัฐิหลวงปู่ ญาติญาติหลวงปู่มารับอัฐิหลวงปู่นะครับ กลับ บ้านเกิดหลวงปู่นะครับ
ប្រាប់មកយកហើយ នេះនេះខ្ញុំមិនទៅកន្លះកាម៉ឺនគឺមួយម៉ឺនហើយបាទ មកពូមក
មានកន្លះ
ពីមកដល់ហើយឡើងមកមុខគាត់ចាំ
ตอนนี้อยู่ ด่านช่องจอมสงำนะครับ ประเทศกัมพูชา มาส่งอัฐิหลวงปู่ให้กับญาติๆเพื่อไปบรรจุในเจดีย์ ที่บ้านเกิดหลวงปู่นะครับ
ពេលល្ងាចខ្ញុំឆ្ងល់ហើយ
ญาติๆหลวงปู่ดีใจมากครับร้องไห้เลยครับหลายๆท่านร้องไห้เลย
ខ្ញុំខ្ញុំខំឆាតឆាតឆាតឲ្យទ្រាទ្រាអត់មានចូលមើលសោះ
អញដេកលក់គ្មានបានទេចោលទូរស័ព្ទ
ហូបបាយនៅហូបបាយនៅទេយើងយើងហូបនៅនៅ
នេះកែ
មុនដំបូងដឹងមិនអត់ខ្ញុំខំឆាតទៅចូលចូលពី
พี่พี่
ណា
ថតមួយនៅគូតឡាននេះទាំងអស់
បាទបាទ
อ่าเหรอครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูไลฟ์เอ่อขอไลฟ์สดให้นี่ญาติญาติหลวงปู่นะครับ
ไลฟ์
อ่าไลฟ์ญาติหลวงปู่ทั้งนั้นนะครับ ที่มารับอัฐิหลวงปู่ที่ชายแดนนะครับผม ญาติญาติหลวงปู่ดีใจมากนะครับ ดีใจมากเอ่อได้รับ
ขอบคุณ
ครับแล้วก็ขอบคุณอ่าอ่าพี่น้องชาวอำเภอสูงเนิน ทุกทุกๆท่านครับแล้วเอ่อผู้ใหญ่เนาะ และผู้บริหารที่อำเภอสูงเนินครับ และเอ่อพระครูเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอ พระมหาพินันท์และพระอีกหลายๆรูปครับ
តាំងពីសគាអឺខេត្តសគា
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ฝั่งกัมพูชานะครับพอดีอ่าทางด่านตรวจอนุญาตให้เข้ามาฝั่งฝั่งนี้ได้ เพื่อมาส่งอัฐิหลวงปู่นะครับ ครับขอบคุณมากๆครับกับทุกทุกท่าน
ครับ
ครับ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 
มาที่ถอดออก
กราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ